คือนึกภาพออกไหมคนต่างจังหวัดเลี้ยงหมามันก็จะเลี้ยงแบบหมอเป้ตามมีตามเกิด
อ่า
ครับ
ทำไมชาวบ้านน่ะชอบวางยาเบื่อหมาเนาะพี่ตั๊กจำได้เลยว่าพี่แบบยืนดูมันมันมันเสียอะไรเงี้ยพี่ก็คิดว่าสัตวแพทย์ก็คงจะเหมือนกันหมดเออนั่นนั่นคือเนี่ยในในล็อตเนี้ยก็ค่อยไปทีละตัวจากพี่ไปทีละตัวทีละตัวโดยที่พี่ไม่มีเวลาให้เขาเลยเราตอบแทนโดยการให้เขากินกินขนมขนมไอ้ขนมหมาที่เป็นถุงๆอ่ะพี่ให้กินแบบวันนึงเป็นถุงเลยนะ
เหมือนเหมือนกันทั่วไป กินอีกแล้ว อืม
จนต้าเป็นเบาหวาน
อ
อ๋อื
ม
มันสายไปแล้วอ่ะหมาคือสิ่งมีชีวิตอย่างหนึ่งเหมือนเราเราก็คือสิ่งมีชีวิตเหมือนกันอะไรเงี้ยบางตัวไม่เคยได้รับความรักเลยอย่างเงี้ยแล้วพอวันหนึ่งเขาได้ได้เจอความรักอ่ะโหไอ้ความรักที่เขาตอบแทนมาที่เราอ่ะเรารู้สึกได้เลยอ่ะไม่มีอะไรที่จะซื่อสัตย์ไปกว่าหมาแล้วพี่รู้สึกอย่างนั้นเลยอ่ะ
ใช่ หมอสายฝอยครับวันนี้อยู่กับพี่ตั๊กครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ เย้สวัสดีนะคะทุกคนสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ
แล้วก็มีเพื่อนๆมาด้วย
ใช
ค่รับ
มีน้องตูนแล้วก็น้องลี่มาด้วย
ผมหมอเนครับ
หมอเป้ครับ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก็หมอเหรอ
ใช่ครับ ถ้าถามว่าทุกวันนี้ผมเป็นเป็นอย่างนี้เพราะใครก็เพราะคนนี้ครับ
เดี๋ยวจริงปะเนี่ย
ถามก่อนพี่อยู่นี่มีใครเหมือนหมอ
จริงครับ เดี๋ยววันนี้หมอสายฝอยมาคุยกับพี่ตั๊ก
อือหือ
ตอนนี้เห็นเห็นพี่ตั๊กไปอยู่ในเรื่องของ
เข้าวงการนะ
เข้าวงการใช่ที่แบบเข้าแล้วเหมือนไม่เห็นมีใครเคยออกได้เลย
ตอนแรกยังไม่ได้เข้าวงการนะถ้าคิดว่าเข้าวงการแล้วมาเจอหมอเนกูไม่น่าเข้าเลยอะไรเงี้ยแต่มันเข้ามาแล้วอ่ะ
เริ่มจากพี่ตั๊กเลี้ยงน้องหมาก่อนหมาล้วน
ใช่ เออพูดถึงวงการหมาเนี่ยจริงๆแล้วคือจะเป็นคนต่างจังหวัดนะต้องบอกก่อนเราเป็นคนต่างจังหวัดอะไรเงี้ยแล้วก็
ครับ ครับ จังหวัดอะไรครับพี่
นครสวรรค์แล้วบ้านพี่ตาก็ไม่ได้แบบร่ำรวยด้วยบ้านก็ยากจนคือนึกภาพออกมาคนต่างจังหวัดเลี้ยงหมามันก็จะเลี้ยงแบบหมอเป้ตามมีตามเกิด
อ่า
ครับ
เราไม่ได้มีจะจะมาให้อุ้ยกินอาหารเม็ดไม่ไม่ใช่อ่ะคนต่างจังหวัดแล้วโดยเฉพาะคนที่แบบฐานะไม่ไม่ไม่ดีอะไรเงี้ยมันก็เรากินอะไรหมากินอย่างนั้นน่ะบางคนก็จะบอกว่าเอ้ยหมาเนี่ยห้ามกินอาหารคนนะคนต่างจังหวัดเขาไม่รู้หรอกไอ้ตรงนั้นน่ะอันนี้คือเป็นหมาตัวแรกในชีวิตแต่ตอนนั้นพี่ตั๊กเด็กมากอะไรเงี้ยแต่ว่าโอเคเรารักแหละแต่ว่าด้วยความที่เราเลี้ยงตามฐานะเนาะตามมีตามเกิดเนาะอะไรเงี้ยไอ้คันจะพาไปหาคนต่างจังหวัดไม่มีทางหรอกค่ะที่จะพาไปอุ้ยไปหาสัตวแพทย์ไปไม่มีหรอกเออไม่มีหรอกอะไรเงี้ยจนเขาก็ตายไปพี่ตั๊กจำได้เลยว่าเขาตายเพราะโดนยาเบื่อไม่รู้เป็นอุ้ยโทษทีได้ป่ะพูดได้ไหม
อ่าไปฉีดวัคซีนไปอะไรทำเออไม่มี ได้ได้ครับ
เออไม่รู้เป็น ทำไมชาวบ้านน่ะชอบวางยาเบื่อหมาเนาะพี่ตั๊กจำได้เลยพี่แบบยืนดูมันมันมันเสียอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่ได้เอาไปทำพิธีไปพงไปเผาอะจำ
อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดแล้วมันไปกัดเขาไหมพี่มีไหมมีไหม
ไม่ไม่ไม่ บ้านพี่ไม่ได้ถึงขนาดอยู่แบบตะเข็บชายแดนอะไรขนาดนั้นแถวบ้านมันก็แค่แบบก็อยู่ในเมืองนะแต่ว่าแต่บ้านยากจนแล้วก็แบบมันก็แถวบ้านมันก็ไม่แบบอะไรดีนักหนาอะไรเงี้ย
อ่า เออเออแต่ชอบโยนยาเบื่อกันเนาะสมัย
เออสมัยก่อนนะใช่ไหมหมอเป้เนาะหมอเน
ใช่ใช่สมัยก่อน ใช่ใช่ครับ
แล้วหลังจากนั้นพี่ก็มาเลี้ยงโกลเด้นโกลเด้นเนี่ยโอ้โหพี่เลี้ยงเป็นแบบประมาณเจ็ดแปดตัวได้แล้วพอถึงวันหนึ่งพอพี่เข้าสู่วงการปุ๊บงานเยอะปุ๊บพี่รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่มีเวลาเลยอะไรเงี้ยเราไม่รู้จะทำไงจัดการยังไงกับตรงนี้ดีก็ปรึกษากับแม่ปรากฏว่าแม่พี่เนี่ยก็เลยต้องกระจายก็คือว่าพี่เก็บไว้ตัวหนึ่งเป็นโกลเด้นตัวแรกในชีวิตเลยของพี่ชื่อว่าทองดีอันนี้พี่เก็บไว้แต่นอกที่เหลือเนี่ยแม่พี่ก็จะเอาไปให้ตามบ้านเพื่อนบ้านเพื่อนเขาอะแต่พี่ก็แอบไปส่องนะปรากฏว่าอีบางบ้านอะเอาไปให้คนอื่นต่ออีก
อ่า อ๋อ
อ้าว
พี่โมโหมากเลยแบบ แบบแต่พูดไม่ได้เพื่อนแม่อะ
อ่าใช่
พี่ก็เจ็บใจอะไรเงี้ยหลังจากนั้นพี่ก็เลยไม่เลี้ยงโกลเด้นอีกเลยทองดีก็เลยเป็นหมาโกลเด้นที่อยู่พี่ตั๊กจนจนเขาแก่ตายอะไรเงี้ยค่ะตอนนั้นน่ะหมอเป้พี่ตั๊กก็ยังไม่มีความรู้ในเรื่องของ
ครับ
ครับ
การเลี้ยงหมา
ครับ
รักแต่อาจจะรักไม่ถูกวิธีนะหมอนี่นะ
อ่ารักแต่ยังไม่รู้
เออรักแต่ยังไม่รู้อะไรเงี้ยบางทีก็ให้กินอะไรที่มันไม่ควรกินอะไรเงี้ยอืมแล้วต่อมาก็มาเลี้ยงใหม่อีกก็จะเป็นปอมสองตัวแล้วก็ชิวาว่าอีกสองตัว
อืม
อันนี้ก็แบบก็ยังมีไม่มีความรู้เพราะพี่กินอะไรพี่ก็ให้หมากินอย่างนั้นพี่ให้หมากินจนหมาพี่เป็นเบาหวานพี่ spoil ขนาดนั้นเพราะว่าตัวเองไม่มีเวลาพี่งานงานแบบโหหมอเป้มาเนี่ยพี่ตั๊กทำงานแบบหนักมากพี่ตั๊กไม่เคยมีเวลาให้เจ้าสี่ตัวนี้เลยแต่ว่าเขากินดีอยู่ดีนะพี่ตั๊กสร้างห้องให้เขาอยู่ติดแอร์ให้อยู่อะไรเลยแต่ว่าให้แม่บ้านดูแล้วพี่ก็จะไปรู้หรอว่าแม่บ้านดูแลขนาดไหนอะไรเงี้ยบังเอิญว่าแถวบ้านพี่อ่ะมีร้านสัตวแพทย์อ่ะแล้วพูดตรงๆต่อหน้าหมอเลยสัตวแพทย์ก็มีหลายอย่างสัตวแพทย์ที่มาทำตรงนี้ด้วยใจที่รักสัตว์จริงๆหรืออ่ะกูมาทำเป็นสัตวแพทย์เพราะกูไม่มีทางเลือกก็มีถูกไหมมันก็ต้องมีหลายเคสพี่อาจจะซวยก็ได้ไปเจอแบบในเคสที่แบบเขาอาจจะไม่ได้แบบรักหมาจริงๆก็ได้เพราะว่าเท่าที่พี่ไปสืบดูแม้แต่บุคลากรเนี่ยนะก็แบบเป็นต่างด้าวก็ไม่ได้เป็นแบบผู้ช่วยพยาบาลสัตว์จริงๆอะไรเงี้ยอันนี้พี่มารู้ทีหลังนะ
ครับ ครับ อืม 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 ครับ
อืมหมาพี่ไม่สบายไอ้สี่ตัวเนี้ยก็พี่ก็ส่งไปตรงเนี้ยเพราะมันใกล้พี่เอาใกล้อะพี่เอาสะดวกไว้ก่อนอะไรเงี้ยโดยที่พี่ก็ไม่ได้ไปเลือกเฟ้นว่าพี่จะต้องหาหมอที่จะรักษาหมาพี่เนี่ยที่ดีที่สุดเก่งที่สุดพี่ก็ไม่ได้ไปหาตรงนั้นนะพี่ก็คิดว่าสัตวแพทย์ก็คงจะเหมือนกันเออนั่นนั่นคือเนี่ยในในล็อตเนี้ยก็ค่อยไปทีละตัวจากพี่ไปทีละตัวทีละตัวโดยที่พี่ไม่มีเวลาให้เขาเลยจนพี่เหลือไอ้ต้าเนี่ยไอ้เจ้ากีตาร์เนี่ยที่เป็นชื่อว่าสีขาวของพี่เนี่ยนี่คือตัวสุดท้ายที่เหลืออะไรเงี้ยพี่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยพี่น้องเขาจากไปหมดแล้วอ่ะสามสี่ตัวไปแล้วอะแล้วเขาเหลือตัวเดียวอะไรเงี้ยแล้วเขาก็อยู่ในห้องนั้นอะจากที่เขาเคยอยู่กับเพื่อนเขาเนาะพี่รู้สึกว่าเฮ้ยมันคงเหงาเนาะเอามาอยู่กับเราเดี๋ยวเอามานอนพี่ไม่เคยเอาหมาตัวไหนมานอนด้วยเลยนะพี่จะเป็นคนที่เมื่อก่อนเนี่ยพี่จะเป็นคนรักความสะอาดห่วงสวยห่วงเชื้อโรคกลัวเชื้อเหมือนคนโรคจิตอะเหมือนคนบ้าเอออย่างเงี้ย
เหมือนเหมือนกันทั่วไป ครับ เฮ้ยตั้งแต่พี่พี่นอนกับหมาพี่สวยขึ้นนะ
ฮะ
ตั้งแต่พี่เอาหมาไปนอนด้วยพี่สวยขึ้นนะ
นอนนอนกับหมา
เออ
สดชื่นไง
อีหมอเนี่ย
สารเอนโดรฟินนะสารเอนโดรฟินสารแห่งความสุขหลั่ง
เออ
เออหมอเต้ก็พูดถูกอะไรเงี้ย
เออ
จริงมันมีงานวิจัยนะพี่นอนกับหมาแล้วทำให้เราหลับได้ดีขึ้น
ใช่ ใช่เพราะเมื่อก่อนนอนกับผัวไม่เคยมีความสุขเลย
โอ้ตายแล
ทำไม้
ว
อ่ะตอนนี้ก็เหลือเหลือต้าเหลือต้าคน
ตา
ตา
เดียวละ
แต่ทีเนี้ยอย่างที่บอกกับหมอเนพี่ตั๊กก็ทำงานเยอะทำงานจนหัวหกก้นขวิดพี่ตั๊กก็เลยคิดว่าเราตอบแทนโดยการให้เขากินกินขนมขนมไอ้ขนมหมาที่เป็นถุงๆอ่ะพี่ให้กินแบบวันนั้นเป็นถุงเลยนะ
กินอีกแล้ว อืม
จนต้าเป็นเบาหวาน
อ๋อื
อ ม
ด้วยความที่รักหมาโดยรักแบบไม่มีความรู้จนต้าเป็นเบาหวานเป็นเบาหวานเป็นคุชชิ่งเป็นตับอ่อนเป็นหัวใจรั่วเป็นถามว่าไม่เป็นอะไรตอบง่ายกว่า
อ่าเรา เราตามใจ
เออ
ไอ้ต้านี่หัวจดหำเลยนะเป็นทุกอย่างเลย
ทำก็เป็นเหรอพี่
หำก็เป็นจ้าเนี่ยล้างหำทุกวันเลยเนี่ยให้หมอล้างหำทุกวันเลยพี่ดอกในตัวเนี่ยไม่มีตรงไหนที่ไม่เป็นเลยมันเป็นความผิดพี่เพราะพี่เลี้ยงอย่างไม่มีความรู้มีแต่ความรักแต่ไม่มีความรู้อะไรเงี้ยต้าก็เลยเป็นตัวแรกที่มาสอนให้พี่รู้จักว่ารักหมาที่ถูกวิธีอ่ะต้องเป็นยังไงพี่ก็รักหมานะพี่ก็รักแต่ว่าพอต้าเนี่ยมานอนกับพี่ปุ๊บแล้วพี่เพิ่งได้สัมผัสว่าความรักของหมาที่มันมีให้คนอ่ะมันเป็นอย่างนี้เองเหรอหมอเนอะไรเงี้ยโอ้โหไอ้ความออซ้อไอ้ความที่เขาแบบซื่อสัตย์ความรักที่เขามีให้เราอ่ะพี่เพิ่งได้เห็นได้รู้แท้จากต้านี่แหละแต่จนวันหนึ่งต้าไม่สบายแบบป่วยหนักเลยอะไรเงี้ยพี่ก็พาไปหานู่นหานี่ก็ไปหาตามที่แบบอ่ะที่นี่ก็ไปที่นี่เลยอะไรเงี้ยจนต้าแต่จะรอดไม่รอดแหละอะไรเงี้ยเอ้ยไปที่นี่ก็ยังไม่ถูกทางหมอก็ยังจับทางต้าไม่ได้อะไรเงี้ยผู้หญิงคนนี้ถือว่าเป็นอีกบุคคลหนึ่งที่มีส่วนมีผลแบบต่อชีวิตพี่มากเลยก็คือพี่ปุ้ยพี่มนต์วันวันหนึ่งพี่ไลน์ไปหาแกเพราะพี่รู้ว่าพี่ปุ้ยเป็นคนที่รักหมา
ครับ อ่า ครับ อืม อืม ครับ อ่า ครับ
พี่ปุ้ยเนี่ยไอ้ต้าป่วยมากเลยหนูห้องนี้หนูตอนนี้หนูอยู่ที่โรงพยาบาลนี่นี่นะเนี่ยพี่ปุ้ยจัดกันเลยตั๊กมึงออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะมึงรีบไปที่นี่ที่นี่มึงไปหาคนนี้คนนี้คนนี้นะพี่ปุ้ยแล้วก็ทำตามเดี๋ยวนั้นด้วยพี่อ่ะนี่ให้ไปหาน้องลี่ให้ไปหาน้องตูน
ครับ
และให้ไปที่เพชรอีสอ่าและให้ไปหาอาจารย์ศิลาไปหาหมอตีอะไรเงี้ยไอ้ต้าถึงรอดแล้วพี่ก็ได้เรียนรู้จากที่นี่แหละจากเพชรอีสนี่แหละจากคุณหมอศิลามจากน้องลี่น้องตูนนี่แหละว่ามาสอนพี่ว่าเฮ้ยการรักหมาที่ถูกวิธีมันต้องอย่างนี้
อ่า ไม่ต้องอะไรพี่ผมเองขนาดผมเป็นหมอนะผมผมยังพาไปหาอาจารย์ศิรามเลย
ให้พาไป ใช่พี่ไอ้โรคที่หมาพี่เป็นอะค่อนข้างค่อนข้างยากอยู่เหมือนกัน
ใช่
หรอเป็นเหรอ
ค่อนข้างซับซับซ้อนพวกโรคเกี่ยวกับฮอร์โมนนี่ยากครับ
ใช่ ยาก
เป็น
อืม
ครับ
อะไรที่ซับซ้อนอยู่เหมือนกัน
ตัวนี้ตัวนี้นี่ภูมิคุ้มกันทำลายเม็ดเลือดแดงกับเกล็ดเลือดตัวเองสุดท้ายเอาไม่อยู่ตัวนี้มะเร็งต่อมน้ำเหลือง
อ่าแล้วอีกคนหนึ่งนะอ่านอกจากจะเป็นอาจารย์ศิลามแล้วน้องลี่น้องตูนพี่ปุ้ยแล้วอีกคนหนึ่งที่มีผลต่อชีวิตในเรื่องเกี่ยวกับวงการนี้นะก็คือคุณสุนารี
อืม ครับ อ่า
พี่สุพี่สุนี่จะไปเอาหมาไปไปเอาหมาที่แบบที่เขาทิ้งที่เขาขว้างอะไรเงี้ยแบบเอามาตอนนี้อยู่ในความดูแลของพี่สุนี่ประมาณสี่สิบกว่าชีวิตเป็นหมาเก็บมาหมดเลย
ครับ
ช่วย
ล่าสุดก็ไปรับมาเพิ่มตัวหนึ่งเห็นข่าว
เออไอโกโก้
ใช่ครับ
ใช่ล่าสุดเอามาอีกตัวแล้ว
หลังจากที่แบบพี่เริ่มเรียนรู้กับการอยู่กับเจ้าตามากขึ้นหลังจากนั้นอ่ะวิถีชีวิตพี่เปลี่ยนไหมพี่รับงานเหมือนเดิมน้อยลงหรืออะไรยังไงบ้างพี่
หมอเนจากที่พี่เป็นโรคจิตพี่ใช้คำว่าโรคจิตเลยดีกว่านะหมาเนี่ยไอ้ไอ้ที่ผ่านมาที่พี่ตั๊กเลี้ยงมาหมอเป้พี่ตั๊กไม่มีนะที่จะเอาหน้าไปคุกไปคุกคุกอะไรของหมาไม่มีนะหอมพี่ก็หอมแบบ
ครับ
พี่จะแก้แค่อุ้มเนี้ยอุ้มแค่เนี้ยพี่ไม่มีนะที่เอาหน้าไปซุกไม่เนี้ยอุ้มเสร็จปุ๊บพี่รีบไปล้างมือเลยพี่เป็นโรคบ้ากลัวเชื้อโรคเป็นโรคจิตอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยใช่อะไรเงี้ยแต่ต้ามาเปลี่ยนพี่หมดเลยตอนนี้พี่ตั๊กอยู่กับต้ามาใช่ไหมพี่ไม่ได้เข้าร้านเสริมสวยเป็นปีๆไม่ได้ไปทำอะไรเกี่ยวกับตัวเองไม่ดูแลตัวเองไม่ไปเที่ยวพี่ตัดออกหมดเลยคือตอนนี้นอกจากเราจะเป็นโรคทั้งใบเขาแล้วเขาก็เป็นโรคทั้งใบของพี่เหมือนกัน
อ่า ครับ อ่าแล้วตอนนี้พอพี่เริ่มเข้ามาในเรื่องของการช่วยเหลือสุนัขที่ถูกเขาเรียกอะไรจะทอดทิ้งไหม
ก็หลายอย่างหลายหลาย
เพราะเพราะจะเรียกว่าสุนัขจรก็คงไม่ใช่
งานงานช่วยเหลือ
เออเป็นงานช่วยเหลือดีกว่า
ช่วยช่วยเหลือสุนัข
ตัวแรกตัวแรกของพี่นี่คือเจ้ากาแฟเลยป่ะครับ
ไม่ใช่จริงๆแล้วพี่ช่วยมาแบบหลายหลายเพจแล้ว s o d o Thailand The Voice Foundation ไมกี้จอมปวนหรืออันอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่ไม่ได้ช่วยแบบว่าหลับหูหลับตาช่วยนะพี่ต้องดูก่อนเพราะว่าคนมันเอาหมามาหากินเยอะถูกไหมเราก็ต้องดูด้วยบางทีคนนะเอาแบบทำไมเอาจับหมามาแล้วก็เปิดรับบริจาคไอ้พวกแบบนี้เยอะมากหากินกับหมาเยอะมากเพราะฉะนั้นพี่จะไม่ช่วยไม่ช่วยแบบหลับหูหลับตาช่วยพี่ต้องแบบดูให้ดีก่อนอะไรเงี้ยใช่พี่จะช่วยเนี่ยพี่ต้องให้พี่สุช่วยไปสืบก่อนเฮ้ยเจ๊อันนี้จริงเปล่าอันนี้ของจริงเปล่าอะไรเงี้ยพี่สุก็จะช่วยดูให้อะไรเงี้ยใช่
อืม ครับ อืมอืม อืม ครับ อืม ครับ อืม ผมมีประสบการณ์ในเรื่องของการแบบหลับหูหลับตาช่วยหมาอะไรเงี้ยพี่
อืม
ผมกำลังจะฉีดยาผมหลับตาปุ๊บเข็มที่มือตัวเองอ้า
ดีไม่โดนลูกค้า
เออใช่
ดีว่าตอนนั้นไม่งั้นเป็นเป็นพิษสุนัขบ้าแล้วเจอฉีดตัวเองสักข้อ
ใช่ เออ ใช่ใช่ ใช่งั้นหลับหลับหูหลับตาไม่ได้พี่
อื
พี่มีหลักการเลือกยังไงครับพี่ตัวอย่าง
คุยหมอเป็นเหรอฮะ
หลักการเลือกเลือกเคสที่ช่วย
อ่าอ่าสมมตินะตั๊กจะใช้เหมือนแบบใช้
อ่า
sense ตัวเองนะมีไหมบางทีแบบบางอันอะเราเปิดบางบางตัวทำไมเราผ่านแต่ทำไมบางตัวเราผ่านไม่ได้
อ่า
เออมันเหมือนเป็นอย่างนั้นนะไอ้ยกตัวอย่างเลยอย่างอย่างอย่างเคสของน้องกาแฟอะถ้าเกิดทุกคนเห็นหน้าเขานะในตามันโคตรเศร้าเลยตั๊กรู้เลยว่าหมาตัวเนี้ยทั้งชีวิตไม่เคยได้เจอความสุขเลยอะไรเงี้ยมันผ่านไม่ได้แต่บางเคสก็มีนะแบบต้องต้องจะแมทจนกันเพราะเราไม่สามารถช่วยหมาทุกตัวในโลกได้ใช่ไหมอืม
อืม ครับ อืมจริง เขาเป็นมะเร็ง
มะเร็ง
อืม
ก็คือพี่จะบอกว่าอย่างในเคสกาแฟเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าเป็นนักบอลลพบุรีซื้อชิสุมาให้แฟนแฟนเปิดร้านกาแฟเล็กๆก็เลยตั้งชื่อว่ากาแฟแล้วไปมาทะเลาะกันแล้วก็ทิ้งหมาเลยเอาหมาไปทิ้งที่วัดแล้วคนที่วัดเนี่ยก็เห็นอุ้ยหมาแม่งน่ารักก็เลยจะเอาไปขายบังเอิญคุณตาคนเนี้ยไปทำบุญที่วัดเขาเห็นก็เลยขอมาคุณตาขอเอามาเลี้ยงได้ไม่เท่าไหร่คุณตาล้มเป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วบังเอิญว่าในบ้านคุณตาไม่มีใครรักหมาเลย
อืม
ฉะนั้นเขาก็เลยเลี้ยงไอ้กาแฟเนี่ยในบ้านนั้นแบบตามมีตามเกิดก็ไม่รู้มันได้กินบ้างหรือไม่ได้แต่กาแฟตอนที่คุณตามาเนี่ยมันยังเล็กอยู่มากไงฮะอะไรเงี้ยกาแฟเลยเป็นหมาที่ไม่เคยได้รับวัคซีนและเป็นหมาตั้งแต่เกิดไม่เคยได้ไปหาหมอเลยคือเรียกว่ามันจะป่วยหรือไม่อะไรคนในบ้านไม่เคยพาไปหาหมอไม่เคยพาไปรับวัคซีนเลยอะไรเงี้ยจนวันนึงกาแฟเนี่ยไปโดนอะไรไม่รู้เป็นแผลตรงขาขาที่เขาเป็นมะเร็งอะค่ะเป็นแผลเล็กๆด้วยความที่คนในบ้านไม่ได้รักไงฮะไม่ได้ใส่ใจไงฮะจากแผลเล็กๆมันก็ค่อยลามลามลามจนมันกินก่อนกระดูกจนขามันเฟะไม่เป็นขาแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่าคนแถวบ้านเห็นมั้งแต่มาเห็นซะตอนที่มันมันสายไปแล้วต้องใช้คำว่าสายไปแล้วนะก็เลยแจ้งมายัง
อืม ครับ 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 อืม อืม
The Voice Foundation ของน้องเก๋ฟังปุ๊บน้องเก๋รีบไปช่วยในทันทีเลยต้องบอกว่าทันทีเลยนะไปรับมาอะไรเงี้ยน้องเก๋ก็เลยโพสต์เลยไปไปเห็นแล้วมันผ่านไม่ได้มาเนี่ยนี่พูดจนน้ำตาจะไหลทุกทีแล้ว
ครับ อืม
เออกูจะไหลจริงๆเนี่ยอ่ะจิ๊บไหม <laughs> นั่นแหละแล้วก็มันสายไปแล้วอ่ะ
โอ้ยพี่อย่างอย่างน้อยในช่วงบั้นปลายชีวิตเขาเขาก็ได้รับความรักได้รับความอบอุ่น
ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีในช่วงท้าย
อืม ที่ผ่านมาก็โอเคแหละเขาก็
ตามสภาพ
ใช่แต่ถือว่าพี่ตั๊กได้บุญเยอะ
ขอบคุณครอบครัว Y Family ด้วย
ครับ
ก็ช่วยเข้าไปดูน้องกาแฟด้วยแบบ
อืม
ทำให้บั้นปลายชีวิตเขาไม่โดดเดี่ยว
ครับ
อันนี้เป็นเคสแรกเลยไหมครับจุดประกายให้พี่แบบช่วยเหลือเคสต่อไป
อ๋อไม่ไม่ไม่ค่ะจริงๆน้องพี่พี่แต่เพียงแต่ว่าไอ้ตัวอื่นเนี่ยที่พี่ตั๊กช่วยมาเนี่ยพี่ตั๊กไม่ได้ลงไปคลุก
แต่มีมีก่อนหน้านั้นอยู่แล้วด้วย
ครับ
ครับ
พี่ตั๊กได้แต่ส่งเงินไปช่วยไปช่วยแต่เคสกาแฟเนี่ยพี่ตั๊กส่งเงินไปช่วยแล้วแล้วพี่ตั๊กลงไปคลุกกาแฟเป็นเคสตัวแรกที่พี่ตั๊กลงไปคลุกด้วย
อ๋อ
ครับ
ได้ไปเยี่ยมเขาเพราะตัวอื่นมันอยู่ไกลไงที่พี่ตั๊กช่วยช่วยมันก็ไม่สะดวกที่จะไปอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าอย่างไมกี้จนปวดเนี่ยพี่ตั๊กช่วยเขาก็คอยแบบว่าส่งรูปมาให้พี่ตั๊กดูอยู่เป็นระยะว่าเออเนี่ยพี่ตั๊กตอนนี้เขาเป็นอย่างนี้แล้วนะเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยพี่ช่วยเขาจนเขาเขาดีอ่ะเออจนเขาแบบอันนั้นได้แล้วอะไรเงี้ยเอออะไรเงี้ยเขาก็ส่งรูปมาให้พี่ดูตลอดแต่ในเคสกาแฟมันเออมันอยู่ใกล้
อ่า ครับ อืม ครับ
พี่สามารถไปได้อะไรเงี้ยแล้วพี่ก็เพิ่งรู้นะว่าโอ้โหคนเป็น เอฟ ซี กาแฟเยอะมากเลยมันแน่เป้คน เอฟ ซี แบบ
เป็น เอฟ ซี ของพี่ตั๊กหรือเปล่า
ไม่พี่ไม่รู้สิเพราะพี่โพสต์อยู่เรื่อยอ่ะพี่โพสต์อยู่เรื่อย
อืมเพราะในในที่ได้เห็นหลังๆนี่ก็เห็นจากโพสต์พี่ตั๊ก
มีคนวาดรูปให้เขามีคนแบบเออแบบ
อืม เออใช่ล่าสุดเห็นมีคนวาดรูปให้
ใช่น่ารักด้วยเนาะไหมนะ
เออ
นั่นแหละ
เก่งๆถ้าพี่ตั๊กมีเคสแบบพวกที่แบบถ้าต้องผ่าตัดต้องอะไรเนี่ยบอกผมได้เดี๋ยวผมช่วยไม่มีค่าใช้จ่ายใช่ใช่เพราะเพราะทุกวันนี้ผมมาช่วยอยู่แล้วอย่างล่าสุดผมก็เพิ่งตัดเชิงกรานหมาที่แบบอึไม่ออกไปที่แบบโดนรถชนมานานๆเนี่ยผมก็ช่วยช่วยฟรีไม่คิดอะไรสักบาท
พูดแล้วนะ ตูน พี่ จริงป่ะ
ใช่ครับเขามาส่งจากอยุธยา
ช่วงโควิดนะพี่ที่นักดนตรีเล่นไม่ได้หมอเนก็ช่วยแบบว่าเออหมาของนักดนตรีคนไหนไม่สบายก็เอามาเขาเขานักดนตรีด้วยครับ
ใช่ครับตอนช่วงที่พวกไฟม่งไฟไหม้อะไร
อืม
ไฟไหม้ไฟไหม้ห้างไฟไหม้
นะก็ รับช่วยเขาเนี่ยครับ
ลงแถวๆนั้น
อืม
อืมเนี่ย
โมทนาสาธุ
จัดการ
มีอะไรพี่ตั๊กบอกผมได้ช่วยช่วยกัน
หมอเป้ โอ้น่ารักที่สุดเลย
ผมก็ไม่ได้ช่วยหรอกแต่ว่าผมส่งหาหมอเนอย่างเดียว
ครับเอา เพราะชีวิตผมมันก็มีดีที่สุดแค่แค่นี่แหละพี่เรื่องนี้ที่ผมทำได้ครับ
แต่ก็ต้องเนี่ยแหละน้องตูนกับน้องลี่เนี่ยแหละแบบเออพี่ก็ได้ทุกวันนี้พี่พี่ได้สองท่านนี้เลยอะไรเงี้ยเพราะพี่มันพี่กริ้งหาฉันดึกๆไงพี่กริ้งหาถ้ามีอะไรนะอะไรเงี้ยอืม
ครับ นี่ผมรู้จักพี่ก็เพราะสองคนนี้เหมือนกันนะ
พี่ดำมารู้จักหมอเนก็เพราะน้องตูนกับน้องลี่นี่แหละ
ใช่ใช่
ไปช่วยสัตว์มีเหตุการณ์โหดมันฮาอะไรกันไหมครับ
เออ
ที่มี
มีไหม
ไอหมาไม่เท่าไหร่นะตัวผู้ปกครองหมาแปลกๆอะไรเงี้ยมีเคสแปลกๆที่ครับ
นะจริงๆไม่ใช่อะไรสองคนนี้จะชอบดึงดูดผู้ปกครองที่แบบโดยเฉพาะคนเนี้ย
ตัวนี่จะเป็นฝ่ายปะทะส่วนคนนู้นจะเป็นคนแบบคอยรองรับอารมณ์ผู้ปกครองหมาเจอหลายรูปแบบ
เจอเจอเคสหลายรูปแบบแต่ก็โอเคหมดค่ะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรประทับใจก็คือทุกคนต่างแบบว่าเอาใจใส่ดูแลเด็กๆ
อืม
อืม
รักเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอเราเราให้คำแนะนำทุกคนก็ทำตามทุกอย่างมันก็เลยจบสวย
อืม
แต่ก็มีบางคนดื้อก็มีถูกไหมล่ะ
ใช่ ก็ก็ดื้ออยู่พักหนึ่งค่ะแล้วก็แล้วก็พอปรับทัศนคติกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็โอเคแบบจริงๆแล้วคือเป็นเพราะว่ามีอาจารย์ศิลามอยู่คอยช่วยบอกด้วยว่าจะต้องทำอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออดื้อก็มี เออหมอเน่บอกเป้เจอไหมล่ะเคยเจอไหมล่ะผู้ปกครองที่แบบเฮ้ยแม่งดื้อว่ะหรือว่าแม่งแปลกว่ะอย่างงี้มีไหมเหรอ
ได้ ประจำพี่ ใช่
รับมือต้องรับมือกับผู้ปกครองถูกไหม
ช่วงนี้รับปรึกษาปัญหาของเพื่อนครับกลัวเพื่อนทำงานไม่ได้เวลาเพื่อนแบบว่าแพนิคมากๆเวลาลูกป่วยไป
ครับ
จริงๆ
ทำงานไม่ได้
นึกได้เคสหนึ่งเคสที่คุณโอ๋อะที่น้องเป็นมะเร็งอะอันเนี้ยตลกแอบตลกนิดนึงแต่ว่าคือเรียกว่าผ่านไปแล้วนะคือน้องเป็นมะเร็งคือครั้งแรกที่รู้ว่าเป็นเมลานอมาใช่ไหมก็คือเรารู้อยู่แล้วเราว่าเขาดาวสามเดือนอะไรเงี้ย
อ่า
อ่าฮะ
เสร็จแล้วทีเนี้ยเขาก็แบบเหมือนมาบอกเออขอขอนัดเจอคุณลี่หน่อยอยากจะแบบให้คุณลี่ปลอบอะเพราะว่ายังทำใจไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่เราก็อ้าวมีพี่ตั๊กอยู่พี่ตั๊กมาปลอบ
อืม โอเคโอเค
มันจะต้องมีอะไรแน่
บอกว่าโอเคงั้นเรานัดเจอกันที่ร้านกาแฟนะเดี๋ยวแบบพี่ตั๊กมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวให้พี่ตั๊กช่วยกันปลอบพอคุณโอมาปุ๊บพี่ตั๊กก็เข้ามานั่งข้างเลยนั่งข้างเลยแบบว่าเออทำใจนะพูดยังไม่ทันจะสามประโยคเลยร้องไห้
ๆอ่ะเขาร้องไห้
ร้องไห้ก่อนเขา พี่ต้องไป
เธอเขาอะไอ้เล่เล่เล่โทรหาพี่ให้พี่ไปช่วยหน่อยบอกยังมาอยู่เคสหนึ่งนะหมาของเขาเนี่ยนับถอยหลังแล้วพี่ตั้มมาช่วยปอบมาช่วยรีบปอบหน่อยนะเออได้ได้พี่ไปพี่ไปบอกอาสาเต็มที่เลยไปไปถึงปุ๊บโอ้โหน้ำมันก็อย่างนี้แหละดูหมาพี่สิไปมาพี่เล่าเรื่องไอ้ตายเขาฟังไปมากูนั่งแล้วโอ้ไอ้ตาไอ้ตาพี่นั่นคือแทนที่แทนที่พี่จะไปเขาอะปอบพี่
อันนั้นอันนั้นบทเขา โอ้ปอบ
ใช่
แล้วแล้วประเด็นคือคุณโอไม่ร้องไห้สักแอะเลย
แอไอ้ลี่เปิดประตูเข้ามาเจอฮะอะไรเนี่ย อะไรก็ตกใจพี่น้ำตาพลูพังพูเลยดูแทนที่กูจะไปช่วยเขาแล้วให้เขาช่วยเราอีก
คอม community นี้เป็น community ออนไลน์หรือว่าเป็น community เฉพาะกลุ่มของพวกพี่ๆกันที่แบบ
เป็นลูกเพจค่ะเป็นลูกเพจส่วนใหญ่จะเป็นลูกเพจค่ะใช่
เป็นลูกเพจใช่ไหม อ่าเป็นเพจพี่เขามีเพจ
ใช่ค่ะ
สำหรับเป็น community ที่
ใช่
ใช่
นี่นี่ก็เจ้าของเพจดังนะน้องวอดก้า
แบบพูดคุยกัน
ใช่ค่ะเป็นเพจ
อ่
เอ่อ
วัดกระ
า
เดี๋ยวขึ้นไปให้เดี๋ยวเดี๋ยว
บอยชื่อว่า Family
วอตกาบอย
ขึ้นไปให้
ได้
วอตกาบอยแฟมิลี่เออ
ปิ้งขึ้นมาเลยหน้าจอตอนนี้
อ่า
ในอนาคตพี่ตั๊กวางแผนว่าต่อไปในเรื่องของการที่แบบจะช่วยเหลือพวกสุนัขจรหรือสุนัขที่ถูกทอดทิ้งอย่างเงี้ยพี่ตั๊กวางบทบาทตัวเองไว้ยังไงที่คิดว่าเอ้ยเราอยากจะทำในตรงนี้
คือด้วยความที่เรามีชื่อเสียงเนาะเราเป็นคนที่แบบเออแต่แต่แต่ว่าพี่ไม่ได้เป็นซูเปอร์สตาร์นะพี่แค่เป็นที่รู้จักคนนึงอะไรเงี้ยพี่อยากจะใช้ชื่อเสียงพี่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นพี่ตั๊กพี่สุแล้วก็คนในวงการอีกหลายคนที่เขารักหมานะพี่ตั๊กก็อยากจะรวบรวมให้ได้มากที่สุดพี่รู้สึกว่าโอเคเสียงประชาชนก็ส่วนหนึ่งแต่เสียงเราอาจจะดังกว่าประชาชนหน่อยหนึ่งพี่เลยรู้สึกว่าอยากจะใช้ชื่อเสียงตัวเองเนี่ยเป็นกระบอกเสียงหรือทำอะไรให้มันเป็นประโยชน์อะพี่รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมประเทศอื่นอะอ่ะญี่ปุ่นหรืออะไรอีกหลายประเทศเลยที่เขาจัดการเกี่ยวกับหมาจรไปแบบเดินประเทศเขากูไม่เห็นสักตัวเลยวะอ่ะทำไมเขาทำได้ทำไมประเทศไทยทำไม่ได้ล่ะ
ครับ สวยด้วย ครับ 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 อืม
แล้วเนี่ยเมื่อวานซืนนี่เองนะพี่ตั้งตั้งดูข่าวนะประเทศเอลซัลวาดอร์ไม่ได้เป็นประเทศที่แบบใหญ่โตมหาอำนาจนะแต่เขาอะบริจาคงบให้เอาไปจัดการดูแลหมาแมวจรให้มันเป็นระบบพี่นั่นเลยอัดแล้วก็เอาลงคลิปเลยเอาลงไอจีเลยอะไรเงี้ยบอกดูนะนี่ขนาดประเทศเขานะก็ไม่ได้เป็นประเทศมหาอำนาจเขายังทำตรงนี้ได้เลยทำไมประเทศไทยจะทำไม่ได้พี่มีความรู้สึกว่าพี่พี่จะต้องแบบว่าดันเกี่ยวกับโครงการที่แบบว่าให้ประเทศไทยอ่ะแบบทำระบบแบบหมาจรแมวจรให้มันเป็นระบบสักทีอะไรเงี้ยจริงๆแล้วทำได้แต่ไม่ทำอะไรเงี้ยอย่าให้กูต้องไปถือป้ายหน้าประท้วงหน้ารัฐสภานะจริงๆนะพี่มีลูกบ้าเลัยนะ
อ่า ครับ อืม ก็อนนี้เล่าให้ฟัง
อย่าให้พี่ตั๊กต้องไปถือป้ายหน้ารัฐสภาเลย
เอ่อเทปเทปก่อนหน้านู้นเนี่ยไปสัมภาษณ์หมอออกมาที่มันยากอะพี่เพราะว่าหนึ่งหน่วยงานของรัฐที่ทำอ่ะมันไม่ใช่แค่กรมปศุสัตว์อย่างเดียว
นี่
เอาโอเคเราเข้าใจแต่ทำไมไม่ทำให้มันเป็นระบบล่ะว่าเออเอาหน่วยนี้รับผิดชอบไปเลยสักหน่วยหนึ่งสิอะไรเงี้ยไม่ใช่อ่ะติดต่อหมอนี่แล้วไปติดต่อหน่วยนี้หน่วยนี้มันมึงจะทำให้มากขั้นตอนทำไมจริงๆแล้วอย่าบอกว่าไม่มีงบพี่ไม่เชื่ออย่าบอกว่าไม่มีงบเม
ครับ อ่า ครับ ใช่ แต่
แต่ไม่ทำไม่ไม่อืมไม่อยากจะพูดว่าพูดแล้วคันปากพี่อยากจะบอกนะทางภาครัฐนะพี่จะบอกว่าจริงๆแล้วในประเทศไทยเนี่ยคนที่รักหมารักแมวโคตรเยอะเลยนะถ้าเกิดว่าลงมาดูแลตรงเนี้ยเกี่ยวกับโครงการหมาแมวจรเนี่ยทำให้เป็นระบบนะคุณจะได้ใจคุณจะได้คะแนนเสียงจากตรงนี้เยอะมากจะบอกให้ไม่น้อยเลยนะ
อืม จริงแต่เอาจริงเนี่ยว่าแนวโน้มในเรื่องของสัตว์จรจัดประเทศไทยเนี่ยว่าแนวโน้มดีขึ้นนะหลังจากมีโครงการมีอะไรเงี้ยแล้วยิ่งเมื่อเช้าเนี่ยได้ไปประเวศมาพอเห็นว่ารัฐบาลเขาเริ่มลงทุนกับพวกเนี้ยดูดีขึ้นเยอะใช้เวลาพี่เนี่ยว่าใช้เวลามีอีกสิบปีอ่ะ
พี่จะบอก เนี่ย โอ้ต้องใช้เวลานะ
ใช่
โอ้ยดอกท้อเลยกู
นั่นแหละแต่ว่าถ้าหลายๆคนช่วยกันอย่างยิ่งยิ่งถ้าแบบคนที่แบบมีชื่อเสียงหน้าตาดีอย่างพี่ตั๊กช่วยอย่างเงี้ยเนี่ยว่ามันก็ช่วยดันได้เยอะ
ตูนอยากให้ทำอะไร
ทำหมันเออทำหมันฟรีอะไรพวก
อืม
อ่าฮะ
เนี้ยซึ่งเขาก็ทำอยู่เนาะเพียงแต่ยังไม่ทั่วถึง
มีมีช่วยเออใช่
มันยังไม่ทั่วถึง
มันยังไม่ทั่วถึง
เออใช่บุคลากรมันน้อย
แล้วก็
เพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยขาดแคลนสัตวแพทย์แล้วก็เกี่ยวกับพวกผู้ช่วยเนาะ
ใช่ครับ
ขาดแคลนมากๆใช่
อืม
สัตวแพทย์มาทำรายการหมดไง
เออน่ะ
เลยขาดแคลน
เนาะไม่ค่อยอยู่ร้านไม่ค่อยอยู่โรงพยาบาล
เออไม่ค่อยอยู่ ทีก็ไปขี่มอไซค์อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่ค่อยมีเท่า
อืม
นี่ต้องเจอ
ไหร่
เครียดไงเครียดงานมันเครียด เจอเจอลูกค้าเบี้ยวเยอะเครียดอยากให้คุณลี่ฝากอะไรกับคนที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวอยู่ตอนนี้แล้วก็ฝากถึงคนที่ช่วยเหลือสัตว์ที่ถูกทอดทิ้งหรือสัตว์จรจัดตอนนี้หน่อยครับ
ใช่ ก็อย่าคิดว่าเขาเป็นภาระค่ะเลี้ยงแล้วก็ต้องดูแลรับผิดชอบไปจนถึงวันที่จะต้องตายจากกันไปข้างถึงแม้ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ก็อยากให้หาทางแก้หรือทางออกที่ดีที่ไม่ใช่การทอดทิ้งไม่ว่าจะเป็นสัตว์อะไรก็แล้วแต่จริงๆไม่จำเป็นจะต้องเป็นหมาหรือเป็นแมวเป็นนกหรือเป็นอะไรเป็นอย่างอื่นอะไรที่เป็นสัตว์ที่มีชีวิตที่เขาดูแลตัวเองไม่ได้อะที่เราต้องให้ข้าวเขาต้องให้ยาเขาอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าสุดท้ายแล้วอะก็คือแบบหาบ้านหาบ้านใหม่ให้เขาหาอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่แบบไปทิ้งวัดหรือไปทิ้งหน้าบ้านนอกถนนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะสุดท้ายแล้วปัญหาพวกนี้มันไม่จบไม่สิ้นอ่ะคนที่จะต้องมารับผิดชอบก็คือคนที่ไม่รู้เรื่องอย่างพี่ตั๊กอย่างเงี้ยที่อยู่บ้านอยู่ดีก็ต้องมารับผิดชอบเคสนู้นเคสนี้เคสนั้นอย่างเงี้ยโดยที่ถ้ามันคือแค่คนกลุ่มนึงแหละจริงๆแล้วอะแต่ปัญหามันบานปลายไงหลักๆเลยคือเลี้ยงแล้วต้องรับผิดชอบไม่ว่าจะเลี้ยงสิ่งมีชีวิตอะไรก็แล้วแต่รับผิดชอบไปจนถึงวันที่เราตายจากกันไปข้างนึงเลย
นี่นี่เมื่อเช้าผมไปประเวศมาผมก็เลยบอกเขาว่าก็คือเวลารับสุนัขจากพวกศูนย์รับมาเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีเป็นเอกสารอะไรมาเนี่ยผมก็เลยบอกว่าใครรับจากประเวศมาไม่ว่าหมาหรือแมวก็คือฉีดวัคซีนฟรีที่โรงพยาบาลผมตลอดชีวิต
ใช่ อืม
อืมผมก็เลยช่วยอย่างเงี้ยมันจะได้ช่วยกันเพราะว่าไม่ให้ใครก็ไปซื้อแต่หมาพันธุ์หมาพันธุ์ไปเลี้ยงลองไปสัมผัสดูครับว่าสุนัขจรเนี่ยที่เขาฝึกแล้วแล้วผ่านการได้รับความรักมาเนี่ยน่ารักมากไม่แพ้สุนัขพันธุ์เลยคนที่เคยถูกทอดทิ้งมาเมื่อเขาได้รับความรักความรักเขาจะทวีคูณมากขึ้นไปอีกนี่คือสิ่งที่ผมพบเจอจากการช่วยหมาจรมาตลอดชีวิตนะครับ
อาจจะเจอรักแท้
คืออยากให้คิดถึงอย่างเงี้ยค่ะคุณแบบว่าหมาคือสิ่งมีชีวิตอย่างหนึ่งเหมือนเราเราก็คือสิ่งมีชีวิตเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วใจเขาใจเราอ่ะพี่มันรู้สึกว่าหมามันก็มีชีวิตจิตใจเนาะอะไรเงี้ยบางตัวไม่เคยได้รับความรักเลยอย่างเงี้ยแล้วพอวันหนึ่งเขาได้ได้เจอความรักอ่ะโหไอความรักที่เขาตอบแทนมาที่เราอ่ะเรารู้สึกได้เลยอ่ะพี่ตั๊กรู้สึกได้เลยอะค่ะว่าโอ้โหไม่มีอะไรที่จะซื่อสัตย์ไปกว่าหมาแล้วพี่รู้สึกอย่างนั้นเลยอ่ะแต่ต้องรับผิดชอบเขาจนมันตายนะไม่ใช่ทิ้งทิ้งขว้างนะขอแล้วพี่ขอแล้วพี่เชื่อนะในเรื่องของการทำดีแล้วต้องได้ดีอ่ะอันนี้พี่พี่ไม่ได้บอกอุ้ยพอมาตรงนี้เพื่อพี่ที่หวังผลนะอะไรเงี้ยแต่พี่รู้สึกว่าพี่ทำแล้วพี่มีความสุขอันนี้เออเราได้กลับมาแน่นอน
อ่า ครับ ใช่ ครับ แน่นอน
เออพี่ทำแล้วพี่มีความสุขรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจมีความสุขจังเลยอะไรเงี้ยที่บอกว่าทำบุญอย่าหวังผลเป็นไปไม่ได้ทำบุญหวังผลค่ะแล้วก็ได้ความอิ่มอกอิ่มใจกลับมานี่แหละสุขใจเหลือเกินที่ได้ไปเป็นแบบ
อืม
give and take อะไรเงี้ยมันมันดีมากเลยอ่ะ
ครับ
โอ้ขอบคุณหมอเนและหมอเป้นะที่แบบช่วยหมาแล้วแบบพวกเราก็เป็นเหมือนแค่ส่วนหนึ่งเล็กๆนะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ผมช่วยพวกเดียวกันครับ
อืม
วันนี้เราก็แลกเปลี่ยนความบันเทิงแล้วก็ความรู้แล้วก็ความเมตตา
อ่ะเรื่องราวน่ารักน่ารัก
อ่าเยอะแยะเลยใช่
พี่ก็หวังว่าสักวันหนึ่งในอีกไม่กี่วันเนี้ยก็คงไม่นานนี่หรอกนะเจอกันหน้ารัฐสภาอาจจะมีหมอเป้แล้วก็หมอเนไปร่วมขบวนการด้วย <laughs> พี่ก็หวังเงี้ยพี่หวังแนวร่วมแนวร่วม
พี่ตั๊กเฮ้เฮ้พี่ตั๊กเฮ้เฮ้เออโอ้โห
กูจะไปยืนจะไปยืนถือป้าย
เอาเลยพี่พี่เปิดเดี๋ยวผมตาม
เอาจริง
แล้วเราก็ยุคนั้นละ
ไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะไรเงี้ยเอออันนี้เป็นปณิธานที่พี่ตั้งใจไว้กับพี่สุเลยนะอันนี้เป็นเป็นสิ่งสุดท้ายที่พี่ตั้งใจจะทำไว้เลย
ครับ
เพื่อน้องหมาน้องแมวแล้วตั้งใจกับพี่สุไว้อะไรเงี้ยจะไปจะทำให้ได้อะไรเงี้ยแม้มันอาจจะไปช้าแต่ก็ถ้ามันไม่มีก้าวแรกมันก็จะไม่มีก้าวที่สองมันก็ต้องมีก้าวแรกไงใช่พี่
ได้ ครับมีอะไรบอกผมกับพี่เป้ได้
สัญญานะสัญญา
สัญญาเลยครับ
สัญญานะหมอเป้นะเจสัญญาแล้วนะ
ได้ครับพี่ ได้เลยครับ ยินดีรับใช้ครับ
โอเค
ที่สุด
เอ้ยเดี๋ยว
วันนี้
เดี๋ยวถ้าถ้าสมมติว่าคนที่แบบเป็นทางเลือกใหม่ในการ
อาจ๋า
adopt สัตว์มาเลี้ยงแทนที่เราจะไปซื้อหรือว่าเป็นเป็นอีกทางเลือกหนึ่งละกันเราไปดูที่ไหนได้บ้างไปเยี่ยมเยียนน้องไปทำความรู้จักอะไรเงี้ย
หลักๆเลยถ้ากรุงเทพก็คือศูนย์พักพิงสัตว์ประเวศครับ search ใน Google ได้เลยครับว่าศูนย์พักพิงสัตว์ประเวศเข้าไปได้เลยแล้วเขาจะมีโซนที่เตรียมสุนัขสำหรับรับไปเลี้ยง
โอ้
อยู่แล้ว
เหรอเหรอ
อ่าจะมีส่วนหนึ่งที่แบบปรับพฤติกรรมตรวจโรคทำวัคซีนอะไรเรียบร้อยพอเสร็จปุ๊บเขาก็จะมาในโซนที่รอคนมารับไปเลี้ยง
อืม
ปรับพฤติกรรมสำหรับหาบ้านที่อบอุ่น
บอกเลยได้หมาหรือแมวกลับมาแน่นอน
เหรอเหรอ
มันน่ารักมาก
โอ้ยอยากไปเนาะ
โอเค
อ่าหมางอกแน่นอน
มา
เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวมีโอกาสถ้าวันไหนพี่ตั๊กบ้างเดี๋ยวพากันไปเที่ยวกัน
โอ้โอ้หมอเน่หมอเน่เออเออเออไปไปไป
เพราะว่าผมจะเอาอาหารไปบริจาคไปอะไรอยู่
ไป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 เออเออดีดีดีเลยไปทำบุญกันอืม
ครับ โอเคได้ วันนี้ก็ต้อง
ขอบคุณ
ขอบคุณพี่ตั๊ก
ขอบคุณพี่ตั๊ก
ขอบคุณมันเน่ม
โอ้
ขอบคุณ
ากขอบคุณ
ครับ
พี่ตั๊กสละเวลามา
หมอเป้มากขอบคุณน้องลี่น้องตูนที่มา
มากๆเลยเพราะคิวยุ่งมาก
ครับ
นั่งเป็นเพื่อนพี่ด้วย
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณที่เป็นปากเป็นเสียงแทนสุนัขแมวที่พูดไม่ได้
อืม
นะฮะ
ครับอย่าลืมนะครับเลี้ยงสัตว์ด้วยความรู้ดูแลด้วยความรักเอ้ย
เอ้ยเอออันนี้อันนี้ชอบชอบชอบเออเออจบสวย
เอ้ย
ชอบชอบชอบ
แขกรับเชิญสวยหมดเลยไม่สวยได้ไงล่ะ โอเควันนี้หมอสายฝอยนะครับลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกัน
ค่ะ
อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะคะนี่